สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้า แดดฮ้อนมากเลย เก็บของแล้วล่ะพี่น้อง เก็บของช่วยคุณยายแล้วสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดสี่ห้าดอก จะพาเดินชมสวน ย่างชมสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เก็บเห็ดสักก่อนเนาะ ไปเก็บเห็ดกันเลย เห็ดก็ยังบ่ออกหลายพี่น้องจ้า นี่ไงเห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดกำลังจะออก เห็ดบดกำลังสิออกนะคะ สี่ห้าดอกพี่น้อง ขอนใหม่ได้ดิโมเมนต์ขอนเก่า ขอนใหม่ ขอนใหม่ ถ้าเบิ่งโลดมันออกนี่พี่น้องเอ้ยขอนบิน ถ้ามันออกหลายนี่ฮะ อึ๊บ ถ้ามันออกใหม่นี่ขอนบินแน่ๆเลย มีแต่ขอนใหญ่ๆ เบิ่งผมมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ถ้ามันออกนี่โอ้ยบ่อยากให้เว้า ถ้ามันออกคือปีตะเก่า มันก็แล้วแต่เสือมันได้พี่น้องจ้า เสือมันสิแข็งแรงส่ำใด ขอนนี้ก็ขอนใหม่เหมือนกัน สองดอก สองดอกสามดอกเน่าดอกหนึ่ง เน่าอันนี้พี่น้อง มันถึกฝนบ่ กำลังพอดีกิน ขอนใหม่สองสามขอนออกหมดเลย ขอนใหญ่ๆให้ยังบ่ออก ขอนใหญ่ๆ มันสิออกอยู่บ่ ต้องมากอกเลื่อมล้นเต็มนึง มากอกเรื่องลงเต็มหมดเลย คอนนี้กำลังตะกระปุ่มกระปิ่มยาย
ฮะ
ตัวนี้กำลังกระปุ่มน้อย
เก็บออกกันมา
คอน คอนน้อยๆมันออกก่อน ขอนใหญ่มันยังบ่ออก นี่กระปุ่มน้อยๆมันนี่พี่น้องจ๋า เห็ดบดคุณยายออกแล้ว
นั่นเห็ดบด
กะเห็ดบดหันละเบ้อ เฮาหากระปลูกปีที่แล้วมันบ่ยาย
เออกระปุกวงหนึ่งนี่เท่านี้บ่
อืมท่านเด้นี่เก็บมาล่ะ สี่ห้าดอกใหญ่
อืม กระปุกหนึ่งอันนี้ กำลังกระตุ่มน้อย
อืม
ต้องตัดเขือนี่ออกแล้วเนาะ
มันออกเรื่อยๆมันยังแนมบ่เห็นมัน
ตัดเขือนี่ออก เขือนี่ตัดออกจนหมดเลยนะ
แล้วตัวเก่ามันสิออกอยู่บ่
โอ้ มันอมน้ำมันก็เลยออก
สี่ห้าดอกสี่ห้าดอก ตัวนี้มันน้ำไหลอยู่พี่น้อง ให้มันแดดซะก่อน มันแห้งแล้วน้ำสิ เห็ดสิออกเลยบัดนี้ ขอนเห็ดอมน้ำ ทางเพยังบ่ได้ทำความสะอาดอยู่หกหก มังหุ่งต้นใดกันดกแท้ๆพี่น้องเอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหว มังหุ่งต้นเตี้ยๆหนึ่งหากะเกิดผัด พี่สร้างคือดกแท้ มังหุ่งดกดก มะละบ่มีเก็บเลยมะละ มะละหมดแล้ว เบิ้งผู้ต้นน้อยๆเนี่ยอ๋อ ผู้ สิเป็นลงไปฮอดขี้ดินผู้ป้า บักหุ่งสังคือดกแท้ลงไปฮอดขี้ดิน โอ้ มีแต่มังหุ่งแหละอ๋อ มังหุ่งดกอีหลีอะหรอ มังหุ่งพี่น้องมังหุ่งมีแต่มังหุ่งก้านยาวในสวนคุณยาย เบิ่งผู้ สังคือดกแท้ อืม โห เป็นปุ่มเป็นรีมเป็นรีมอยู่ พอดีต่ำเลยพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยพอดีต่ำย้ายไปขายหน่วยละสิบบาทพอดีนี่พี่น้องจ๋า ต่ำเทื่อเดียว หน่วยบ่แม่นมีเลขบ่นี่พี่น้องเนี่ย เมื่อมึงรู้ผู้ใดโศกหมาน เลขออกอยู่หมองหุ่งบ่ ป้ามักนาวอัน ไหลเมล็ดไม่ได้มาย่างโดนแล้วพี่น้องจ้า หกแท้ๆ อ้ามะกล้วยอันนี้ บ่แม่นสิพ่อตัดละบ่ มะกล้วยน้ำหวามันหันบ่งาม กล้วยน้ำว้า ย่างเลาะสวนพี่น้องจ้า เก็บของซอยคุณยายแล้วนะ โอ้หมากอันนี้ หมากเขียวด้วยผู้ หมากเขียวพี่น้องเป็นหมากละสุกละ เหลืองอ้อยเลย ปีนี้บ่เป็นปีหน้าบังโลดมังเงาะพี่น้องจ๋า มังเงาะอันนี้จะต้นใหญ่ๆปีนี้บ่เป็นเลยปีนี้ ปีหน้ายังกินเนาะพี่น้อง มักเงาะมักเงาะ มังเงาะมากอันมังคุดบ่เป็นเลยปีนี้ อยู่ทางเขาก็บ่เป็นคือกันพี่น้อง ทางจันทบุรีตราดก็บ่เป็นคือกันทางที่เขาปลูก ทางน้ำแปงก็บ่เป็น ปีก่อนหันดกอยู่ได้ปีก่อนเพอบ่เป็นแค่ปีนี้ล่ะ หาหน่อไม้มาแกงบ่ หาหน่อไม้ผ้าน้องพลอยแกงบ่เหมือนแหลง หายางเลาะเห็ดก่อนยานเห็ดหลักออก สะอ่อนแต่หน่อไม้นี่ล่ะบน หน่อไม้หน่อไม้กิมซุง หน่อไม้คุณยาย เดี๋ยวอีกสี่ห้ามือให้มันสูงจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตัดไปให้เบย่าเผา ให้เบย่าตัดเผาแล้วก็ขูดไว้ ไว้ซุปไว้ซุป น้ำอุ่นแห้งแล้ว อ่าเป็ดมันลงมาอย่างนี้ไปไหม น้ำอุ่นแห้งแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งฟู น้ำอุ่นแห้งแล้วนึกว่าสิท่วมบ่ท่วม ตกใจหมดเกือบบ่ได้กินข้าว ไปไปไปลงมาอย่างนี้ แล้วก็ลงอูนแล้วก็ขึ้นบ่ได้ละเบอร์นี่ฮะ แล้วเขาก็เอาไปต้ม ไปเลยขึ้นไปเลย ป้อเหลือเพิ่นก็ได้ก็ตั้งสิบ่มาเอาลงค้างโคกล่ะ รู้จักอยู่บ่น้ำลดล่ะ <laughs> ป้าเหลือค้างโคกล่ะ น้ำลดละเด้อเรือผู้ใดมาเอาเด้อนี่ มาเอาเรือลงเด้อ เรือค้างโคก น้ำพัดลดลงเต็ก อ้าขุยจิโหล พี่น้องจ้าขุยจิโหลขุยจิโหลนี่ ขุยจิโหล บ่ได้ไปเอาเสียมมาขุดจิโหลเนาะหามึงดูมันสิมีจักหู มีพอสิบขุยอยู่บ่ เอาเสียมพาพี่น้องขุดได้นี่ หาบ่ขุยจิโหลดู เอาอะไร เข้ามาหาหน่อไม้พี่น้อง เข้ามาเอาหน่อไม้ แห้งละน้ำอูนแห้งละ น้ำอูนแห้งแล้ว บ่มีดอกขุยจิหลอพี่น้องเลาะเบิ่งเห็ดก่อน ไม้ขึ้นผู้ ขึ้นเลยก่อหมดละพี่น้องจ้าผู้ มีแต่หน่อไม้ ขึ้นริ้วเลย มันมีคนมาหา หาเลาะเห็ดก่อน ย่านเห็ดหลักออก มันได้มาเลาะหลายมือว่ะ ป่ายางคุณตา เลี้ยวเข้าคอกเป็ดบ่มีเห็ดจักดอก กลับบ้านดีกว่า เลี้ยวเข้าคอกเป็ดบ่มีเห็ดจักดอก เบิ่งเป็ดมันนึกว่าเฮาไหลมันพุ แล่นยังไง อันนี้มักน้อยโน่มะเขียบใหญ่เลยเนี่ยพี่น้อง มะเขียบใหญ่มะเขียบใหญ่ มะฮุ่งอันนี้ซิงซิงมะฮุ่งหัวมันหะนะ หัวมันคือเป็นเหลี่ยมแบบนี้พี่น้องจ๋า หัวมันเป็นกระจุกกระจุกมะฮุ่งงามๆเนาะ แล้วแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมากมายพาพี่น้องยางเล่น อ้อมสวน ถ้าเห็ดออกนะพี่น้อง รอกินแกงเห็ดนะคะ สวัสดีค่ะ